เราก็มาเริ่มทำโจทย์เลยนะครับ โอเค ข้อนี้บอกว่าให้ a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เท่ากับ 0 fx เป็น ax กำลัง2บวก bx เท่ากับ1นะไอ้บวก1นะครับ ก็คืออันนี้เป็นฟังก์ชันพาราโบลาธรรมดาเนาะเขาบอกว่าให้ f ลบ1เป็น0นะครับ ถ้า range ของ f นะครับ เท่ากับปิด0เปิดตี้ จงหาค่าของ integrate fx จากลบ1ไปหา2โอเคนะครับ ก็ต้องคิดก่อนเนาะ อันนี้เป็นพาราโบลานะครับ เขาให้ range มาทำไมครับน้อง พาราโบลามี 2 แบบถูกปะไม่หงายก็คว่ำถ้าเป็นหงาย range ของมันนะครับ ก็ต้องมีจากจุดอันนึงไปหาตีถูกไหมคือ something นะครับ สมมติเป็น a ก็ได้ เอาดิ a ซ้ำเนาะเป็น k ก็ได้ครับ คือถ้าเป็น range ของพาราโบลาหงายเนี่ย มันต้องเป็นปิด k ไปหาตีจริงปะคือเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพาราโบลาคว่ำเนี่ย มันตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับ range มันเนี่ยมันจะเป็นลบตี้จนถึง something ก็คือปิด k แล้วกันนะครับ การที่โจทย์เขาบอกว่า range ของ f นะครับ เป็นปิดศูนย์เปิดตี้เนี่ย เป็นการบอกแล้วว่าอันเนี้ยคือพาราโบลาหงายนะครับ โอเคนะ แล้วหงายหงายไม่พอนะครับ ยังบอกอีกด้วยว่าตรงค่า y นะครับที่ต่ำสุดเนี่ย ค่า y เป็น0นะครับ โอเคเนาะ งั้นได้นะครับว่าจุดต่ำสุดเนี่ยค่า y จะเป็น 0 และสังเกตต่อครับ เราเป็นคนช่างสังเกต เขาบอกว่า f ลบ1เท่ากับ0แปลว่าอะไรครับ แปลว่าณจุดตรง x เท่ากับลบ1เนี่ย y เป็น0พอดีจริงไหมงั้นก็คือว่าจุดต่ำสุดมันเป็นจุดลบ1 0 จุดต่ำสุดของพาราโบลาคืออะไรครับ ก็คือจุดยอดถูกไหมงั้นได้นะครับว่าเจ้าตัวของพาราโบลาเนี่ยจุดยอดต้องเป็นลบ1 0นะครับ โอเคนะ ทันนะครับ งั้นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ งั้นพาราโบลาของเรานะครับ ต้องอยู่ในฟอร์มของ fx เท่ากับ x a นะครับ คูณกับ x บวก1กำลัง2ต้องเป็นฟอร์มนี้ กระจายออกมานะครับ ก็จะเป็น a คูณ x กำลัง2บวก 2x บวก1นะครับ ก็จะเป็น ax กำลัง2บวก 2ax บวก a นะครับ แต่เขาให้มาว่าพาราโบลาเนี่ยมันอยู่ในฟอร์มของ ax กำลัง2บวก bx บวก1งั้นแสดงว่านะครับ เราสามารถเทียบสัมประสิทธิ์ได้เลยนะ เทียบกับ ax กำลัง2บวก bx บวก1นี่แหละ อันนี้ไม่งงนะครับ อันนี้มันมาจากที่บอกว่าพาราโบลานะครับ อยู่ในฟอร์มของ a คูณ x ลบ h กำลัง2บวก k นะครับ h ของเราเป็นลบ1เนาะ k เป็น0นะครับ การเทียบสัมประสิทธิ์นะ ตัวหลังสุดก่อนก็ได้ครับ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ1เนาะ งั้นก็ตอบว่า a เท่ากับ1ถัดมานะครับ เจ้าตัวของ b น้องจะหาไว้ก็ได้เนาะ 2a เท่ากับ b เนาะก็จะเป็น 2a เท่ากับ b แสดงว่า b เดียวก็เป็น 2 นะครับ เพราะว่า a เป็น 1 นะครับ งั้นพาราโบลาจริงๆของเรานะครับ หน้าตาเป็น fx นะครับ เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก1นะครับ นี่คือสมการพาราโบลาของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเขาถาม integrate ใช่ไหม น้อง integrate เข้าไปนะครับ integrate จากไหน จากลบ1ไปหา 2 ของ x กำลัง2บวก 2x บวก1 dx ครับ ก็ค่อยๆ integrate กันเนาะทีละพจน์ x กำลัง2 integrate ได้อะไรครับ คิดก่อนเนาะกำลัง2ต้อง integrate เป็นกำลัง3ถ้าตอนนี้ diff กำลัง3เลย มันจะเป็น 3x กำลัง2ถูกปะซึ่งเราไม่โอเค เราต้องหาร 3 ทิ้งก่อนนะครับ เพื่อให้มันตัดกันกลายเป็น 1 คือสูตรพี่ไม่จำนะน้อง พี่แบบใช้ common sense เอาครับ พี่ไม่จำนะ n ส่วน n บวก1อะไรนั่นน่ะ ไม่จำนะครับ โอเคนะ ก็จะเป็น1ส่วน3 x กำลัง3นะครับ 2x ก็ต้องเป็น x กำลัง2ถูกปะอันนี้ตรงไปตรงมาเลยเป็น x กำลัง2นะครับ1ล่ะก็ต้องเป็นบวก x การ integrate ก็เหมือนอัปเกรดกำลังขึ้นไป1หน่วย จากกำลัง2เป็นกำลัง3จากกำลัง1เป็นกำลัง2จากกำลัง0เป็นกำลัง1นะครับ ก็ x ตั้งแต่2ถึงลบ1นะครับงั้นแทนค่าลงไปเนาะก็จะเป็น1ส่วน3คูณ2กำลัง3ก็คือคูณ8นะครับ บวก2กำลัง2เป็น4แล้วก็บวก2ลบกับ1ส่วน3คูณกับลบ1กำลัง3เป็นลบ1นะครับ บวกลบ1กำลัง2เป็นบวก1แล้วก็ลบ1นะครับ งั้นทำทีละก้อนเนาะก้อนซ้ายก็จะเป็น8ส่วน3บวก6ก้อนขวาก็จะเป็นลบด้วยลบ1ส่วน3นะครับ สังเกตว่า1กับ1เนี่ยมันตัดกันพอดีนะครับ มันหายไปเห็นไหมก็เหลือแค่นี้ ก็จะเป็น8ส่วน3บวก6ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็นบวก1ส่วน3นะครับ8ส่วน3บวก1ส่วน3กลายเป็น9ส่วน3นะครับ ก็คือ3ก็เป็น3บวก6เนาะก็ได้9นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ9ซึ่งตรงกับช้อย4นะครับ จบแล้วไม่ยากเลยเนาะถามตรงไปตรงมา แต่ว่าในเรื่องแคลนะครับ มันพิเศษอย่างหนึ่งแคลของ PAT 1ชอบเล่นพาราโบลางั้นอยากให้น้องไปจำ pattern นี้ให้ได้นะครับ pattern ของมอต้นเนาะคือพาราโบลาที่เป็น 4C อันนั้นเราไม่ได้ใช้ในบทนี้นะครับ เราจะใช้ในบทของภาคตัดกรวยและบทเลขาคณิตวิเคราะห์ โอเคนะ ก็ key concept คือพาราโบลานะครับ ถ้าน้องอ่านไม่เข้าใจตรงนี้อาจจะทำไม่ได้นะเนี่ย range นี่สำคัญนะครับ อยู่ดีให้ range มาต้องมีความหมายครับน้อง ไม่งั้นเขาไม่ให้มาหรอก เพราะนี่เป็นบทของแคลนะ ไม่ใช่บทของฟังก์ชันนะครับ โอเคนะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปตัวอย่างการสอนคอร์สตะลุยโจทย์ PAT 1นะครับ โดยที่คอร์สตัวเต็มนะครับจะอยู่ใน Facebook Group เนาะซึ่งน้องสามารถสมัครเรียนได้นะครับ ในช่องทางที่พี่ให้ไว้บนจอนะครับ โดยราคาคอร์สนะครับถ้าน้องสนใจทั้งหมด 15 บทนะครับก็คือตั้งแต่ม.4 ยันม.6 เลยนะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ส่วนถ้าน้องต้องการซื้อเป็นแยกบทนะครับพี่ก็ยินดีแบ่งปันให้น้องๆนะครับอยู่ที่ราคา 1 บท 500 บาทเนาะ3 บท 1,000 บาท แล้วก็ 7 บทจะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับน้องคนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการสมัครเรียนนะครับสามารถติดต่อพี่ผ่านทาง Line นะครับ @popmathbyppop นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะ แล้วก็ Facebook Page Popmath by P'Pop นะครับ Instagram Popmath by P'Pop ก็ฝากน้องๆกดไลค์เพจแล้วก็กด follow Instagram ของพี่ด้วยนะครับพี่ก็จะลงคอนเทนต์พวกสรุปสูตรพวกเทคนิคการคิดลัดนะครับเรื่อยๆเนาะฝากติดตามกันด้วยนะครับรวมทั้งถ้าน้องชอบคลิปนี้นะครับสามารถกด Subscribe ที่ Channel Popmath by P'Pop ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ติดตามชมมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ